สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในช่องของมิกกี้อีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เอาตัวแรงมาฝากค่ะสำหรับ Camry ปี 2017 คันนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ที่ 2.5 ค่ะ แล้วก็เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปยนต์โฉมกัน สภาพโดยรวมคันนี้เนี่ยจะเตะตาใครไหม ติดตามกันได้ต่อที่ช่องมิกกี้ได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่ๆ มากันกับตัวแรงรุ่น 2.5G กันนะคะ วันนี้สำหรับ Toyota Camry นะ คันนี้เป็นของปี 2017 อย่างที่เกริ่นไปหน้าคลิปนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราพาพี่ๆไปชมกันในช่องของมิกกี้นะคะ ตามมากันเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะ แสงอาจจะไม่เป็นใจแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ กล้องมันชัดอยู่แล้วเนาะ ก็ดูกันไปคร่าวๆนะคะ ถ้าใครอยากมาเห็นตัวจริงนะ สามารถเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยที่ตั้งขายอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เข้ามาสู่ซอยเจอแน่นอนค่ะเพชรยนต์นะ บริษัทเราใหญ่มากเลย มีสต็อกรถตอนนี้นะคะ มากกว่า 400 คันให้พี่ๆเลือกชมเลย แต่วันนี้มาชมกันเฉพาะรุ่นนะคะ เป็นตัวฝั่ง Camry เองนะปะ เราไปดูกันเลยค่ะ สภาพโดยรวมคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.5G ปี 17 นะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไปด้านหน้านะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟ LED นะคะ ที่เป็น Daytime Running Light นะ ตัวนี้ก็ได้ไปเหมือนกัน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ พร้อมกับที่กันชนด้านล่างนะคะ ติดไฟตัดหมอกมาให้ด้วยแล้วจากโรงงานนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านขวานะ 1 จุด ไปที่ตัวกันชนด้านข้างเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ แผงระบายความร้อนนะ จะได้เป็นสี เทาดำไปแบบนี้นะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ป้ายทะเบียนก็ 6กน3387 ได้ตรงรุ่นไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ ได้ป้ายทะเบียนตามนี้ไปเลย ไฟตัดหมอกด้านนี้นะคะ ก็ยังโคมใสอยู่นะ ถ้าเป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างเนี่ย สภาพ <coughs> โดยรวมนะคะ โคมยังใสอยู่นะ ไม่มีรอยหินดีดรอยสะเก็ดหินนะคะ ส่วนตัวโคมไฟ อันนี้นะ ถ้าสังเกตดีๆ อาจจะมีรอยคราบเหลืองนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราเก็บงานให้ได้นะคะ เราขัดสีขัดเคลือบสีให้ได้ ทั้งตัวรถแล้วก็ตัวโคมไฟเอง ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะคะ พี่ๆอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเนาะด้วยแสงนะมาทางนี้เห็นไหมคะว่ามันเล่นกระทบแสงนะ ไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยหินดีดให้ได้เห็นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่านี่คือสีเดิมจากโรงงานนะ ไม่ได้มีการไปกลับสีมาแต่อย่างใดนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะ อันนี้คือสีเดิมเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ ตัว part ของอะไหล่กันชนนะคะ ก็ไม่มีรอยอ้ารอยแง้มนะ ยังแนบกันสนิทอยู่นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านซ้ายของตัวรถนะ มีซ้ายขวากันมาเลยด้านหน้า ส่วนตัวยางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินปี 19 ไปนะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวเลยสำหรับคันนี้นะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก ล้ออลอย 5 รู เป็นขอบ 16 ไปอย่างนี้นะคะ พร้อมกับดิสเบรกนะ 4 ล้อสำหรับตัว Camry 2.5G คันนี้ตัวเบ้าโช้คด้านในค่ะพี่ๆ เห็นไหม ยังสภาพเดิมอยู่นะ อาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ยังเก็บงานได้ไม่ครบ100%นะคะ ยังปรับสภาพ ไม่ได้สมบูรณ์ 100%อ่ะ ตัวเครื่องยนต์ 2.5G นะคะ จะได้เป็น Dual VVTi ไปนะ ต่างกันกับตัว 2.0G จะได้เป็นตัว Dual VVTi W ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรงนะคะแรงขับสนุกยิ่งขึ้น ส่วนกระจกมองข้างนะคะ พี่ๆ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยเหมือนกันกับด้ามจับประตูนะคะ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวไฟเลี้ยวกระจกข้าง ติดมาแบบนี้เลย พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานพิเศษนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปดูต่อนะ ตอนนี้ดูโดยรวมของตัวรถนะคะ ผิวของตัวรถเองเนี่ย ด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างประตูบุบอะไรให้เห็นเลยนะ รอยขนแมวอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี สีนี่เดิมๆเลยค่ะพี่ๆ ตัวด้ามจับก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัดมาด้วยวัสดุโครเมียมอย่างนี้นะคะ ไปทั้ง 4 บานเลย พร้อมกับตัวกระจกนะคะ เห็นไหมเอ่ย สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ อยู่ครบทุกบานเลย part เดิมจากโรงงานเลยค่ะ ตัดมาพร้อมกันกับ ตัวโครเมียมนะคะ เส้นโครเมียมกับประตูเนี่ยไปทั้ง 4 บานเลยนะ แต่งดีไซน์ไปอย่างนี้เลย สีนี้นะคะ ดูแลง่าย รักษาง่ายเนาะดูไม่เก่านานนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ดูภูมิฐานนะคะสำหรับใครนะที่ชอบรถที่ออกแนวแบบ คนมีอายุดูมีสไตล์ดูมีระดับหน่อยก็ คันนี้ต้องสีบรอนซ์เงินเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยจะแต่งไปด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ยาวๆไปจากฝั่งซ้ายนะคะ ไปฝั่งขวาเลยพร้อมกับ ไฟนะคะ ด้านหลังเป็นไฟ LED หมดเลยนะสำหรับตัว Camry 2.5G นะคะ แล้วก็ด้านล่างพี่ๆเห็นไหมเอ่ย ได้เซ็นเซอร์ถอยนะคะ ด้านหลังนะ มา 4 จุดเลย มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยสำหรับ Camry 2.5G คันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตัว ฝากระโปรงหลังนะคะ เปิดได้จากตัวรถเลย เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะคะ นี่เลย อำนวยความสะดวกมาก ๆ เลยสำหรับใครที่รักความสบายชอบความ luxury นะคะ แล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาวมาก ถูกกว่าป้ายแดงลงมาตั้ง 50%เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แต่สภาพโดยรวมก็อย่างที่พี่ๆเห็นเลยค่ะแทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ สำหรับ 2.5G ตัวแรงคันนี้นะคะ ตัวยางอะไหล่ล่ะว่าเราไปดูในยางอะไหล่กันต่อเลยนะคะ นี่ยางอะไหล่ก็เป็นล้อที่เป็น full size นะคะ ได้เหมือนล้อแม็กทั้ง 4 ล้อไปเลย ตัวอะไหล่นะคะ ชุดเครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดึงยากไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันหนัก จะให้เช็คกันในเรื่องของซีลทางมะพร้าวสักนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันต่อของฝากระโปรงดีกว่า นี่เลย นี่เลยค่ะ พี่ๆเห็นไหม สัญลักษณ์โลโก้นะคะ ตาไทยโคอิโตะเนี่ยยังอยู่นะคะ เป็นอะไหล่เดิม part เดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนั่นเอง ด้านหลังก็การันตีได้เลย โครงสร้างเดิมนะคะ ด้านในก็วัสดุอะไหล่ต่างๆ เนี่ย ไม่มีรอยอ้าไม่มีรอยแง้มนะคะ แนบสนิทกันเลย โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ ตัวหัวน็อตอาจจะดูยากนิดนึงนะอะมาให้ดูตรงกันชนด้านท้ายรถกันบ้าง สัญลักษณ์โลโก้ยังอยู่ครบนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของเดิมตั้งแต่ออกจากโรงงานนะ เอาเล็บจิกเข้านะคะ ฝากระโปรงนะ เป็นของไทยโคอิโตะนั่นเอง ไปเปลี่ยนมาก็ไม่ได้นะ ต้องได้จากป้ายแดงเท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนจากศูนย์มาก็เถอะเขาก็ไม่ได้ใส่ตัวอะไหล่ของไทยโคอิโตะไปให้นะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะ แล้วก็ part ของกันชนด้านหลังค่ะ ตัวรอยต่อนะคะยังแนบสนิทนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มนะคะ ตัวซุ้มล้อเนี่ย ทั้ง4ล้อนะคะ ก็เส้นสันคมสวยอย่างนี้ไปเลย ตัวช่องไฟนะคะก็เดิมๆเลยค่ะ เสมอกันทุกจุดเลยนะสำหรับ camry คันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเช็คกันต่อ ในเรื่องของโครงสร้างภายในกันดีกว่าค่ะพี่ๆ ขออนุญาตนะคะ จะดึงยากนิดนึงนะ เพราะว่าตัวกระดูกงูเนี่ย ไม่ค่อยได้เช็คกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าประวัติเราเนี่ย ดึงได้จากตัวเล่มสำเนาเลยนะ เราดูเช็คประวัติได้ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลย ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ พี่ๆเรียงตัวสวยกันแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย เส้นสันคมๆแบบนี้เลยค่ะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะ แล้วก็โครงสร้างตรงเสาตัว B เนี่ย เห็นไหมคะ อาจจะทึบไปนิดนึงนะ อย่างที่บอกวันนี้แสงไม่ค่อยมีนะคะ นี่เลย ตัวรูน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะ รอยงัดแงะไม่มีเลย ไม่ได้ทำการเปลี่ยนหรือว่าขันไขตัวน็อตมาอย่างใดนะ scuff plate ค่ะ พี่ๆเห็น scuff plate ไหม ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ scuff plate เวลาขึ้นลงรถเนี่ยมันต้องมีรอยกันบ้างแหละเนาะแต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากเลยค่ะ scuff plate ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเดิมๆไปเลยไปต่อกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตค่อยมาเก็บงานให้พี่ทีหลังเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องผู้โดยสารกันดีกว่า มา เริ่มจากแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะ แผงประตูด้านข้างก็สภาพโดยรวมอย่างที่เห็นเลยค่ะ ดูโดยรวมเนี่ยยังใหม่เอี่ยมนะ ด้านล่างยังมีแผ่นสติกเกอร์นะคะ กันรอยติดไว้อยู่เลย พร้อมกับไฟส่องสว่างด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นวัสดุบุนิ่มๆนะคะ เป็นวัสดุหนังแบบ soft touch นะคะ มาพร้อมกับกระจกนะคะ อัตโนมัติทั้ง 4 บานเลย แล้วก็ให้เป็นออโต้ไปนะ ทั้ง 4 บานเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พร้อมกับปุ่ม central lock นะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ ซ้ายขวามาตรงแผงประตูด้านข้างเลย แล้วก็ พี่ๆเห็นไหมคะ ตัวด้ามจับประตูด้านในนะ เป็นวัสดุโครเมียมนะคะ ไม่แทบไม่มีรอยเลยนะเบ้าข้างในก็ ไม่มีรอยเล็บรอยขีดข่วนเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวของเบาะนะคะ จะเป็นความจำเบาะนะ Memory Seat ไป 2 ตำแหน่ง สำหรับตัวเบาะไฟฟ้าของคนขับนะคะ เบาะก็เบาะ ไฟฟ้าทั้งคู่เลย แต่ว่าทางของคนขับเนี่ยจะได้ตัว Memory Seat มาเหมือนรถฝั่งยุโรปไปนั่นเอง ปรับได้ 8 ทิศทางนะคะสำหรับเบาะไฟฟ้าของ Camry นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถ ให้พี่ๆฟังเสียงด้านในกันนะคะ นี่ อันนี้เปิดไฟไว้เพราะว่ามันมืดนะคะ ตัวนี้ยังติดอยู่เลย ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะสติกเกอร์อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันเลยค่ะ ปุ่ม Push Start นะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวรถนะคะ พี่ๆ ด้านข้างพวงมาลัยแบบนี้เลย สตาร์ทรถกันมาแล้วโลโก้ Camry ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงหน้าจอดิจิตอลตรงเรือนไมล์ตรงกลางนะคะ นี่ เห็นไหมคะพี่ๆ เลขไมล์คันนี้นะ ตามนี้เลยค่ะ ไม่มีกรอไมล์แน่นอนที่เพชรยนต์ เห็นยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 119,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับ Camry 2.5G คันนี้นะ วิ่งไปแค่แสนกว่าโลเท่านั้นเอง ดีมากเลย แล้วตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ พร้อมกับ ตัววัสดุหนังนะคะ soft touch นะกรุมาด้วยลายไม้ Kevlar ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัว soft touch เนี่ยจะอยู่ด้านข้างพร้อมปุ่ม multifunction ซ้ายขวานะคะ มากันแบบนี้เลยสำหรับการตั้งค่านะคะต่างๆของตัวรถนะ ไม่ว่าจะเป็นดูอัตราการสิ้นเปลืองนะคะของตัวรถนะ หรือว่า เซตระบบต่างๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เรามีเรื่องปุ่มความปลอดภัยนะคะ อยู่ด้านข้าง อันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะ ตัว Blind Spot Monitor นะคะ ด้านข้าง เตือนจุดอับสายตาสำหรับเวลามีมอไซค์มาด้านข้างแล้วเราไม่เห็นนะจะเปลี่ยนเลน ไฟมันจะขึ้นเตือนตรงนี้นะคะถ้าเรากดเปิดไป แต่ถ้าไม่ใช้สามารถปิดได้ค่ะ แล้วก็ปุ่มป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยจอดนะคะ แล้วก็ เอาไว้พับปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะ เพราะว่า 2.5G คันนี้นะคะ Camry คันนี้เนี่ย เวลาเราปรับเบาะ Memory Seat นะคะ เขาจะปรับองศากระจกให้ด้วยนะ Memory ตัวกระจก ตัวองศากระจกไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะ ม่านไฟฟ้าถ้าไม่ใช้นะคะ ก็สามารถปิดได้ตัวเปิดม่านไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ปิดไว้นะ แล้วก็ถ้าเราเปิดนะคะอ่ะให้แวะดูเบาะกันก่อนแป๊บหนึ่งเนาะสภาพเบาะเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆแทบไม่มีรอยย่นรอยแตกลายงานเลยนะรอยแตกลายงานไม่มีเลย รอยย่นก็มีนิดหน่อยตามการใช้งานแต่สภาพโดยรวมเนี่ย กดไปนะคะ เด้งคืนสภาพเหมือนเดิมเลย ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ แทบไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะ พร้อมกับด้านหลังนะคะ เมื่อกี้มิกกี้ลองกดปุ่ม เปิดม่านไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ใช้เรากดปุ่มเดิมเมื่อกี้นะคะ แล้วก็สามารถ ปิดได้อย่างนี้เลย แต่ถ้าเปิดค้างไว้นะคะ ตัวม่านไฟฟ้าเวลาเราเข้าเกียร์ R นะคะ มันจะลดลงให้อัตโนมัตินะคะพี่ๆอ่ะไปต่อกันด้านหน้าคอนโซลรถค่ะ ก่อนหน้านี้มิกกี้เคยพาพี่ๆดูในตัวของCamry Extremo ไปแล้วใช่ไหมคะ ออปชันคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ตัวนี้จะได้เครื่องตัวแรงไปกว่าตัว 2.5G นั่นเอง เพราะว่าตัว Extremo จะเป็นตัว 2.0 นะคะ แต่ว่าออปชันได้มาคล้ายๆกันเลย ถ้าเป็นตัว 2.0 รุ่นธรรมดาเนี่ย ตัวหน้าจอจะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แต่ว่า ตัวหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยจะมีแค่ในรุ่นของ 2.5G นะ แล้วก็ตัว Extremo เท่านั้น แล้วก็ได้ลำโพงเหมือนกันนะคะ JBL นะ Dolby Digital ไปพร้อมกับ ปุ่มนะคะ ปรับแอร์นะ แยกซ้ายขวาเป็น Dual Zone นั่นเอง มาพร้อมกับ Wireless Charge แล้วก็ที่เก็บแก้ว แล้วก็แบบปิดนี้นี่เอง อ่ะ ตัวนี้พวงมาลัย อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ พวงมาลัยนะ มีเกียร์ Paddle Shift มาด้วยนะคะสำหรับ 2.5G นะ จะแตกต่างจากรุ่นเดิมไปสักนิดนึงเนาะ ตัวปรับ ตัว นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันต่อนะในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะปิดท้ายคลิปแล้วก็บอกราคาพี่ๆกันในท้ายคลิปนะสำหรับใครที่รอราคาอยู่นะคะ อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าก่อนนะ ตามกันมาเลยค่ะพี่ๆไป เผื่อใครเวียนหัวนะคะ ต้องค่อยๆปิดเนาะเพราะว่ามิกกี้ลองเช็คคลิปตัวเองดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมีมุมบางมุมนะคะ ที่ดูเวียนหัวไปบ้างนะ พี่ๆสามารถคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เลยนะคะ ในใต้คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปมิกกี้นะคะ เพื่อจะไปปรับปรุงแก้ไขให้คลิปมันดีขึ้นเนาะจะได้พากันดูรีวิวแบบสบายๆยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ ตัว Camry ทุกคันเนี่ยจะเป็น ระบบค้ำโช้คนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดได้สบายๆด้วยมือเดียวอย่างนี้ได้เลย เป็นผู้หญิงก็เปิดง่ายๆเลยค่ะ แค่งัดขึ้นมาแล้วก็ดันขึ้น แค่นี้เองสะดวกสบายมากเลยสำหรับ Camry นะคะ แล้วก็ตัวแรงคันนี้นะ เครื่องยนต์ Duo VVTi อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวเบ้าโช้คตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังเรียงตัวสวยนะ นี่เลย ฝากระโปรงยังฝากระโปรงเดิมนะคะ มีสัญลักษณ์สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะ แล้วก็ตัวตาปั๊มโตโยต้าก็ยังมีอยู่นะคะ ห้องเครื่องที่ดูสะอาดสะอ้านแบบนี้ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องมาแต่อย่างใดนะ เราแค่ล้างห้องเครื่องทำความสะอาดได้ เราแค่ล้างทำความสะอาดให้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูได้เลย ตัวจุด mark แต้มสีต่างๆนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่นะ ทุกจุดเลยนะคะ สังเกตได้เลยสียัง colorful อยู่ ส่วนด้านหน้านะคะแคทซีต่างๆ อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าอันนี้เขาปิดมาเพื่อความเรียบร้อยนะคะ แต่ตัวหัวน็อตด้านหน้าเนี่ย ไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะคะ นี่เลย ไปดูตะเข็บเม็ดอาร์คด้านนี้กันบ้างค่ะพี่ๆ ก่อนจะไปดูเห็นไหม ไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะคะสำหรับคันนี้นะตะเข็บเม็ดอาร์คก็เรียงตัวสวยตรงตัวเบ้าโช้คทางซ้ายแล้วก็ขวา ไปนั่นเอง แล้วก็คันนี้นะคะพี่ๆ ราคาตั้งขายตอนนี้เนี่ยตัว Camry 2.5G คันนี้นะคะ ราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงลงมาเยอะเลย เพราะว่าราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่1.8 ล้านปลายๆเลยนะ แต่ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายตอนนี้นะที่เพชรยนต์อยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นถูกลงไปกว่าป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ๆ พร้อมกับสภาพรถเนี่ย คันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80-90%เลยนะแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยอาจจะล้างขัดเคลือบสีไปอีกสักนิดสักหน่อยนะ ก็ดูเงาวิงวับแน่นอนค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นดอกเบี้ยดีๆนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ รอพี่ๆอยู่ที่เพชรยนต์นะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาตามเบอร์ที่พี่กี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับตัว Camry คันนี้ถ้าใครสนใจเป็นพิเศษเนี่ย add ไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็รูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้ก็ขอลากันไปก่อนกับ Camry 2.5G คันนี้นะ คราวหน้าจะเอาคันไหนมาให้พี่ๆดูอีกเนี่ย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อไปของมิกกี้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้นะคะ พี่ๆ สวัสดีค่ะ